สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เขาคาดหวังอะไรจากคุณในอนาคต ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานกันนิดนึงนะ เราจะหยิบตัวอักษร เจ็ดตัวนะคะ ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ตัว G ตัว S ตัว B N I Z แล้วก็ C มาสอง C เลยเนาะ เขาคาดหวังอะไรจากคุณในอนาคตนะคะ โอ้ <laughs> ก็มา King of Cups กับ Queen of Cups นะคะ จะบอกว่าแอบสงสัยตั้งแต่ตอนที่ เลือกหัวข้อแล้วเนาะ แอบคิดอยู่ในใจเหมือนกันว่า จะมาโทนไหน จะมาประมาณไหนนะคะ แล้วก็แอบดูตัวอักษรนิดนึงเนาะ มันมีความรู้สึกเหมือนจุดเริ่มต้นเล็กๆ อะไรบางอย่างที่สามารถ แปลเปลี่ยนเป็นความยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตนะคะ แล้ว ไพ่คิงกับควีนขึ้นคู่กันเลยนะ มีความเป็น soulmate มีความเป็น twin flame เนาะ พี่ไพ่ก็ชัดชัดเนาะขึ้นมาแบบ สองใบแรกเลยนะคะ มาพี่เพจก็มาเหมือนกันนะคะ Page of Wands Page of Swords Five of Pentacles นะคะ เย้ Wheel of Fortune พลังงานความเป็นคู่ขึ้นเยอะมากในความรู้สึกของเราเลย อืม ในความสัมพันธ์เนี้ยเรามองว่า ไม่ว่าจุดเริ่มต้นมันจะมาจากตรงไหนนะคะ แต่ว่าเรา เราคิดว่าเขามอง มองการไกลกับคุณนะ มองอะไรบางอย่างที่ มันมีความจริงจังอะ มันมีความจริงใจ มันมีความรู้สึกดีๆขึ้นระหว่างทั้งคุณกับแล้วก็กับเขาเลย แต่ที่น่าแปลกใจ ก็คือ คือคุณทั้งสองคนอะเหมือน เป็นคู่ หรือว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้มีบุคลิกแบบว่าเรียกร้องหาความรักนะคะ หรือว่าวิ่งหา คือแบบไม่ได้โหยหาสักเท่าไหร่อ่ะ มีก็ได้ ไม่มีก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่ได้ถึงกับว่าตามหาแบบพยายามค้นให้เจอ ไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรมากมายในการมีความรักค้นหาความรักหรือว่าเจอใครสักคนเลยนะ แต่ที่น่าแปลกไปกว่านั้นคือแบบเหมือนคุณกลับเจอได้ง่ายมากนะ อาจจะเจอได้ได้ง่ายกว่าคนอื่นอะ แต่เราไม่แปลกใจเพราะว่าพลังงานอะมันค่อนข้างดึงดูดกันแล้วแบบเป็นพลังงานที่ชัดในด้านเดียวกันมากๆ ถ้าให้เรียกทางธรรมน่าจะเรียกว่าศีลเสมอกัน เมื่อศีลเสมอกันจังหวะชีวิตมันเดินมาถึงอะค่ะ คุณก็จะได้เจอกันไม่ว่าจะช้าหรือจะเร็วก็ตาม ใน ในความรู้สึกของเขาเนาะ เมื่อได้มาเจอคุณแล้วอะ เรารู้สึกว่าวันที่เขาตัดสินใจ วันที่เขารู้สึกว่าเนี่ยใช่ เขาจะตั้งอกตั้งใจทำทุกสิ่งอย่างอย่างเต็มที่เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะ คือคนคนนี้ลักษณะว่าถ้าทุ่มอ่ะ เขาก็จะทุ่มเต็มร้อยมากๆนะ แต่ด้วยความที่เขามีกิมมิคความ friendly เยอะอะ ความเอาใจใส่เยอะ ความใจดีอะ ก็อาจจะทำให้มีคนมาเกาะมาแกะได้ หรือว่าอาจ อาจมองดูว่าเขามีความเจ้าชู้ได้นะคะ คือมีได้แต่เขาไม่เลือกที่จะเป็นนะ คือเขาก็พอน่าจะรู้ เอ่อ น่าจะรู้เสน่ห์ของตัวเองในระดับหนึ่งเหมือนกันว่า ว่าเขาทำอะไรได้บ้างอะในสิ่งที่เขามี แต่เรารู้สึกว่าเขาก็เลือกที่จะทำกับคนบางคนเหมือนกัน จริงอยู่ความใจดีหรือความความดีสิ่งดีๆที่เขาอะสามารถมอบให้กับใครก็ได้ แล้วก็มีมากมายนะคะ แต่เรารู้สึกว่าเขาเลือก เลือกที่จะให้กับใครบางคน แล้วก็คนคนนั้นเนี่ยก็คือคุณ คนคนนี้ถ้าตั้ง ตั้งใจหรือว่ามีเป้าหมายอะไรแล้วว่าไม่ค่อยวอกแวกนะ แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีเป้าหมายก็อาจจะ เอ่อ ติดเล่นน่ะ ติดเล่นติดสนุกติดทำอะไรตามตามความรู้สึกของตัวเอง แต่ถ้าตั้งใจเนี่ยก็สามารถแบบลุกขึ้นมาจริงจังได้เหมือนกัน ลุกขึ้นมาทำอะไรที่แบบ เขามองว่าสำคัญนะคะ เขาจะทำได้ คือเมื่อไหร่ที่แบบอันเนี้ยสิ่งเนี้ยมันชัดมากๆว่าสำคัญ เขาสามารถแบบ ตัดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะโฟกัสเรื่องนั้นได้เลย หรือว่าแบบ คือถ้าเขาเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณแล้วอะ เขาสามารถแบบ ทิ้งอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์หรือว่าตัดบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะโฟกัสการมีคุณการอยู่ร่วมกับคุณหรือว่าการรักษาการประคองความสัมพันธ์เนี้ยเอาไว้ให้ได้ ความที่ เขาเป็นคนที่มีความอ่อนหวานนะ แต่ว่าพูดพูดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คือพูดเหมือนพูดเท่าที่จำเป็นนะ คือในโซนที่จะแบบ ตลก entertain นะก็ทำได้นะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นคนขี้บ่น หรือว่าเป็นคนที่ พูดไปเรื่อย พูดไม่หยุด <laughs> อะไรอย่างเงี้ย จะไม่ได้ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น แล้วก็ไม่ค่อยมีความ ไม่ค่อยมีความ จะบอกว่าไม่มีความโรแมนติกก็ไม่ใช่ คือ จริงๆเจ้าตัวเป็นคนที่อ่อนโยนละมุนละไมนะ แต่วิธีการเลือกคำพูดของเขาว่าบางทีอาจจะตรงไปตรงมาสักนิดนึง กับการที่ตัวของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ สามารถให้ใจใครก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ให้กับทุกๆคนด้วย แล้วบางทีบางครั้งให้ไปแล้วก็เฉยๆ ความหมายก็คือ เอ่อ บุคลิกอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยเป็นคนที่แบบติดแฟนอะไรมาก แต่เป็นคนที่ดูแลแฟนดีนะ ดูแลแฟนดีแต่ไม่ติด ไม่ติดคือไม่ คือไม่ต้อง call ตลอดเวลา ไม่ต้อง tag ไม่ต้องหา ไม่ต้องทำอะไรด้วยกัน ไม่ต้องตัวติดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ คือถ้ามีแฟนแล้วไปไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องรายงานก็ได้ แต่บอกให้รู้หน่อยเพราะว่าเป็นห่วงเท่านั้นเอง ไม่ค่อยติดแฟน คุณมีความมุ่งมั่นอะไรบางอย่างใน ในตัวของคุณมีสิ่งของคุณที่คุณอยากจะทำ ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นข้อดี เพราะเรารู้สึกว่า เอ่อ ในส่วนของตัวเขาเวลาเขาเจอคุณแล้ว เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ต้องห่วงอะไรคุณมาก ถ้าถามในเรื่องของความหวังอะ คือถ้าเขาหวังว่าเขามองเห็นอนาคตคู่กันกับคุณแล้วอะ เขาก็หวังว่าคุณกับเขาจะสามารถประคองความสัมพันธ์กันให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือว่าเหมือนเขาก็มองหาว่ามัน มันมีอะไรไหมที่จะต้องปรับปรุงหรือว่าจูนเข้าหากันนะคะ คือความรักอย่างเดียวมันไม่พอเนาะ มันมีองค์ประกอบอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งเขาก็รู้นะคะ แล้วในความรักเนี่ย มันไม่ได้มีแต่ moment ที่เป็นโปรโมชั่นด้วยนะ มันจะมี moment อื่นอะซึ่งเป็นปัญหาเป็น challenge เป็นอะไรที่มันแบบยากๆอะ เข้ามาทดสอบความรู้สึกอยู่เสมอ นี่แหละ moment นี้แหละ เขาหวังว่าเขาจะสื่อสารกับคุณได้ สามารถทำความเข้าใจได้ สามารถมองตากัน แล้วก็จับมือกันไว้ได้อะ คือใน feeling ในความรู้สึกของเขาอะ เขาไม่ได้มี choice เลือกที่จะเดินออกอะ ฉะนั้นถ้าจะเดินต่อ มันจะต้องทำยังไงบ้าง ในส่วนของเขาอะ เขาก็พอจะรู้เนาะว่าเขามีขั้นตอนยังไง คือเหมือนเขาเลือกเป้าหมายเอาไว้แล้วว่าเขาจะไม่ปล่อยมือแน่นอน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่กับทางคุณเนี่ย ด้วยความที่เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้อะเนาะ จัดการตัวเองได้ ไม่ ไม่ค่อยต้องพึ่งพาอาศัยใครหัวจิตหัวใจก็ดีอะ ฉะนั้น บางทีเหมือนเขาก็จะใช้คำว่าอะไรดี ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่สงสัยหรือว่าหวงหรือว่าอะไรนะคะ แต่เหมือนแบบ มันเกือบจะเป็นความรู้สึกที่ว่าคุณพร้อมที่จะไปเมื่อไหร่ก็ได้อะ เราก็จะไม่เสียใจด้วยนะ คือไม่ใช่ว่าคุณจะมาหาเรื่องเลิกหรืออะไรอย่างนี้อย่างนั้นหรอกนะ เพียงแต่แบบคุณเก่งหมดทุกประตูเลยอะ ชีวิตคุณไม่มีเขาคุณก็ยืนอยู่ได้อะ แล้วก็มีความสุขด้วย ฉะนั้นเนี่ย ถ้าการที่จะมีเขาอยู่ในชีวิตเนี่ย เขาคิดว่ามันควรที่จะมีอะไรบางอย่างที่ไป support หรือไปช่วยหรือทำให้คุณดีขึ้นนะ ไม่งั้นคุณจะ จะอยากมีเขาทำไมใช่ไหม เลือกที่จะอยู่ ตัวคนเดียวดีกว่าไหม ถ้าอยู่กับใครสักคนแล้วลำบากกว่าเดิม อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดเนาะ แล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่าคุณเป็นคนที่แบบเลือกใครก็ได้อะ แต่สำหรับเขาเนี่ยอาจจะมีแค่ไม่กี่คนที่รับตัวตนของเขาได้จริงๆนะ เขาชอบในความเฉลียวฉลาด ชอบในมุมมองทัศนคติความรู้ความเก่งความสามารถ ชอบในเสน่ห์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวคุณมี คุณเป็นเหมือนของที่เขาถูกใจของที่เขาอยากได้ เป็นคนที่เขาแบบเคยอธิษฐานเคยวาดหวังไว้อะ ว่าจะจะได้จะมีแบบเนี้ย แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง แล้วพอเกิดขึ้นจริงก็จะมีฟีลลิ่งแบบหวาดหวั่นในใจนิดนึง เพราะ เอ่อคุณเป็นมากกว่าคนที่เขาฝันไว้เยอะมาก ห่างไกลหลายปีแสง เทียบแบบนี้ได้เลย คือแบบ คือคุณเขาเป็นคิง คุณเป็นควีนนะ มันระดับมันใกล้ชิดกันขนาดนั้นนะ เราไม่ใช่แค่แบบ เอ่อ เป็นควีนที่ต้องการคิงด้วยนะ เป็นควีนที่แบบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ ฉันโอเคอะ ขนาดนั้นเลย มันไม่ได้ถึงกับว่าคุณไม่ต้องการใครนะ เราคิดว่าการที่คุณมีใครมันก็ทำให้คุณรู้สึกดี แฮปปี้นะคะ แต่ว่าอาจจะ เหมือนชีวิตคุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้องแบกรับเรื่องอื่นๆด้วยก็ได้ค่ะ แบบ คือเป็นคนที่ก็ใส่ใจในความรักนะ แต่เรื่องอื่น เรื่องการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ย คุณก็โฟกัสไม่แพ้กัน แล้วก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของตัวเองเยอะนะคะ เหมือนแบบ พยายามยืนอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองอะ เลย เลยทำให้คนที่อยู่ข้างๆเนี่ย เจ้าใช้คำว่าเกรงใจเราก็ได้นะ มันก็ดูน่ารักดี มัน มันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่แย่นะคะ เราว่ามันเป็นความรู้สึกดีด้วยซ้ำ เราคิดว่า ในมุมมองของเขาอะ เราก็คิดว่าเขาภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็น ในสิ่งที่คุณทำนะ แล้วก็ลึกๆอะ เขาก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่าถ้าคนสองคนเลือกกันและกันแล้วอะ มันก็จะพยายามไปให้ถึงที่สุด แปลกเนาะ ทำไมเราได้ฟีลลิ่งเหมือนเขากลัวที่จะเสียคุณไปก็ไม่รู้ ในขณะที่ตัวคุณอะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ เอ่อ มีความรู้สึกน้อยไปกว่าเขานะ มีความรู้สึกใกล้เคียงกัน แต่ว่า ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไร หรือว่าไม่ได้รู้สึกแย่อะไร ถ้ามันวันหนึ่งมันมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะ แล้วไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ หรือว่ามัน มันมีเหตุการณ์ทำให้ความสัมพันธ์เปลี่ยนไปอะ เหมือน คือถ้าเทียบกันอะ ตัวเขาจะ จะเจ็บจะจุกมากกว่า ทางฝั่งคุณก็คงจะเสียใจบ้าง แต่ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่คุณเป็นแบบนี้กับทุกคนนะ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเฉพาะตอนมาเจอเขานะคะ เป็นคนที่มีเรื่อง มีเรื่องราวมากมายในชีวิตที่จะต้องจัดการเนาะ เลยแบบกระจายความ เอ่อ อะไรอะ กระจายโฟกัสเนาะ กระจายแบบความรู้สึกไม่ให้ไปตกอยู่ในที่ใดที่หนึ่งมากเกินไปในขณะที่เขาเนี่ย แปลกมากๆเลย พอมีความรักแบบทุ่มเทสุดฤทธิ์สุดเดช คือแบบคนที่อยู่ตรงหน้าสำคัญที่สุด ซึ่งมันก็ดีนะคะ เรารู้สึกว่ามัน มันมา balance กับตัวคุณได้ดี คือ energy ของคุณบางทีมันเหมือนกลับกันนะ เหมือนคุณเนี่ยเป็น queen นะ แต่มีความเป็น masculine เยอะมากๆ ในขณะที่เขาเนี่ย เป็น king อ่ะ กลับกลายเป็น เป็นคนที่มีความมี feminine ความเป็นผู้หญิง มีความอ่อนโยนมากกว่า ในขณะที่คุณจะแบบบึกบึนหัวใจแข็งแรงดูแลตัวเองได้นะคะ เอ่อ ถ้าไม่พูดหรือว่าไม่นับในเรื่องนี้แล้วเนี่ย ความคาดหวังของเขาอ่ะไม่ ไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้เลยนะ ความคาดหวังในชีวิตของเขาอะเรียบง่าย เรียบง่ายมากๆ เรียบง่ายสุดๆ อย่างแรกคือการได้มีชีวิต อยู่กับคุณ ได้อยู่เคียงข้างคุณ ได้ใช้เวลาด้วยกัน ได้ทำอะไรด้วยกัน ได้เป็นคู่ที่ดูแลประคอง support กันและกันให้นานที่สุด ให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในขณะเดียวกันเนี่ย ในวันที่มีปัญหาก็สามารถประคองแล้วก็จับมือผ่านพ้นวิกฤต ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยกัน เช่นเดียวกัน ในท้ายที่สุดความน่ารักของเขาก็คือเขาหวังว่า คุณจะเติบโต งดงามในแบบที่คุณต้องการ ในแบบที่คุณอยากเป็น เขารู้ว่าคุณมีความฝันมากมาย มีหลายสิ่งหลายอย่าง หลายอย่างนะคะ ที่คุณอยากทำอยากเป็น แล้วเขาก็พร้อมมากๆเลยที่จะแบบเป็นคนคอย support คนคอยอยู่เบื้องหลัง รอวันที่จะ เฝ้าชม เฝ้ารอ ติดตามผลงาน ติดตาม สิ่งที่คุณได้ทำจน วันหนึ่งคุณไปถึงเส้นชัย หรือว่าได้ในสิ่งที่ต้องการ หรือว่าถ้าเขาทำให้ได้นะ เขาอยากจะ ทำให้คุณมีชีวิตที่ดีที่สุดอะ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสิ่งดีๆ แบบ อยากมอบให้กับคุณหมดเลย ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม เหมือน เหมือนอย่างที่บอกเนาะ คุณคือของขวัญ คุณคือของมีค่าที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาอะ วิธีการตอบแทนของเขาก็คือให้สิ่งที่ดีที่สุดที่เขาสามารถให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เขาสามารถให้ได้กับคุณนะคะ จะเป็นสิ่งไหนจะเป็นอะไร คือถ้ารู้ว่ามันทำให้คุณรู้สึกดีมีความสุขอะ ชีวิตดีขึ้นน่ะ เขายินดีที่จะทำทุกสิ่งอย่างเลย แล้วก็เขาก็หวังว่าตัวเขาเนี่ย เข้ามาแล้วแบบ ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นน่ะ มีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะ มันก็จะทำให้เขาภูมิใจเหมือนกันว่าเออนี่นะ นี่คือสิ่งที่เขาทำให้กับคนที่เขารักนะคะ หรือ เอาให้ง่ายชัดเจนมากกว่านั้นก็คือ ความสุขของคุณก็คือความสุขของเขานั่นแหละ อะไรที่จะสามารถเติมความสุขให้กับคุณได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น เขายินดีทำและเขาหวังว่าเขาจะสามารถทำสิ่งนั้นให้กับคุณนะคะ ส่วนตัวคุณจะเป็นอะไรนั้นเนี่ย คือเขารู้อยู่แล้วว่าคือแบบ แก่นของตัวคุณเนี่ยมันมีเรื่องดีๆมากมาย เขาแค่รอวันมันเปล่ง ประกายเนาะ เป็นดวงดาวที่งดงามเปล่งประกายใน ค่ำคืนที่มืดมิด หรือว่าเป็น ดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมไปมากมาย หรือว่า เอ่อ ความดีใดๆในตัวของคุณอะที่เขาสามารถพบเห็นนะ เขาหวังว่าวันหนึ่งก็จะมี ผู้คนคนอื่น ค้นพบ ความงามในด้านนี้อย่างที่เขาเห็นเช่นเดียวกัน และสิ่ง ตรงนั้นน่ะจะเป็นความงามตรงนั้นน่ะ สามารถสร้างความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตของคุณได้ หรือว่ามันตอบแทนกลับมาในรูปแบบของ เงินทองทำทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่มั่นคง มากขึ้นกว่าเดิมได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย